ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF Podcast รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ สมาชิกเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมกบข.จึงมีทางเลือกการลงทุนให้สมาชิกเลือกอย่างหลากหลาย นั่นก็เพราะว่าสมาชิกกบข.ที่มีจำนวนมากกว่าล้านคนนั้น แต่ละคนมีเป้าหมายในวัยเกษียณ ความคาดหวังผลตอบแทน และระดับการยอมรับความเสี่ยงที่แตกต่างกันไป ดังนั้นการเปิดโอกาสให้สมาชิกได้เลือกแผนการลงทุนที่เหมาะสม จึงเป็นวิธีที่จะช่วยให้สมาชิกสามารถสร้างผลตอบแทนให้เป็นไปตามที่คาดหวัง และตรงกับเป้าหมายการออมเงินเพื่ออนาคตของตนเองได้ ปัจจุบันกบข.มีแผนการลงทุนให้สมาชิกเลือกทั้งแบบแผนสินทรัพย์ และแผนสำรับ ซึ่งอาจมีสมาชิกกบข.จำนวนไม่น้อยที่มีคำถามว่า จริงๆแล้วแผนสินทรัพย์และแผนสำรับของกบข.ที่ว่านี้คืออะไร มีความแตกต่างกันอย่างไร รายการ Money Buddy ขอเชิญมาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ แผนสินทรัพย์คือแผนการลงทุนแบบที่มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว ส่วนแผนสำรับคือแผนการลงทุนแบบที่มีนโยบายการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทผสมกัน ทั้งตราสารหนี้ ตราสารทุน และสินทรัพย์ทางเลือก ซึ่งแยกให้เข้าใจดังนี้ครับ แผนสินทรัพย์ประกอบด้วยแผนการลงทุน แปด แผนได้แก่ หนึ่ง แผนมุ่งคุ้มครองเงินต้น สอง แผนเงินฝากและตราสารหนี้ระยะสั้น สาม แผนตราสารหนี้ สี่ แผนตราสารหนี้ต่างประเทศ ห้า แผนหุ้นไทย หก แผนหุ้นต่างประเทศ เจ็ด แผนกองทุนอสังหาริมทรัพย์ไทย แปด แผนทองคำ และแผนสำรับประกอบด้วยแผนการลงทุน สี่ แผนได้แก่ หนึ่ง แผนหลัก สอง แผนหุ้น สามห้า สาม แผนหุ้น หกห้า สี่ แผนสมดุลตามอายุ สำหรับความแตกต่างระหว่างแผนสินทรัพย์กับแผนสำรับมีดังนี้ครับ หนึ่ง รูปแบบการลงทุน แผนสินทรัพย์เป็นแผนการลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทเดียว ส่วนแผนสำรับเป็นแผนการลงทุนกระจายหลายสินทรัพย์ โดยแต่ละแผนมีการกำหนดสัดส่วนการลงทุนตามนโยบายของแผนการลงทุนนั้น สอง ผลตอบแทน แผนสินทรัพย์ขึ้นอยู่กับแผนสินทรัพย์ที่เลือก หากเลือกแผนสินทรัพย์เดียว มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนในระดับที่สูง ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสที่จะขาดทุนได้มากเช่นกัน ส่วนแผนสำรับ ผลตอบแทนที่ได้รับกระจายตามประเภทสินทรัพย์ ช่วยลดความผันผวนของราคาสินทรัพย์ โอกาสได้รับผลตอบแทนจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสัดส่วนของสินทรัพย์แต่ละประเภท ตามนโยบายของแผนการลงทุนนั้น สาม ความเสี่ยง แผนสินทรัพย์มีให้เลือกตั้งแต่ระดับต่ำถึงระดับสูง ส่วนแผนสำรับมีให้เลือกตั้งแต่ระดับปานกลางถึงระดับสูง สี่ ข้อดี แผนสินทรัพย์สามารถเน้นการลงทุนไปในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งได้ตามความต้องการ และสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการผสมสัดส่วนสินทรัพย์การลงทุนด้วยตัวเอง โดยเลือกผสมมากกว่าหนึ่งแผนสินทรัพย์ได้ ส่วนแผนสำรับเป็นแผนการลงทุนที่ผสมสินทรัพย์หลายประเภทให้เบ็ดเสร็จในแผนเดียว และกระจายลงทุนในประเทศและต่างประเทศ และมีผู้จัดการกองทุนคอยปรับพอร์ตการลงทุนให้ตามความเหมาะสม ภายใต้กรอบการลงทุนตามนโยบายที่กำหนดไว้ ห้า ข้อจำกัด แผนสินทรัพย์เป็นแผนการลงทุนที่ลงทุนในสินทรัพย์เดียว จะมีความเสี่ยงจากการกระจุกตัว หากเลือกสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเพียงอย่างเดียว ทำให้มีความเสี่ยงที่ต่ำเกินไป เสียโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว หรือหากเลือกสินทรัพย์เสี่ยงสูงเพียงอย่างเดียว มีความเสี่ยงสูงเกินไป อาจได้รับผลกระทบมากจากความผันผวนของสภาวะการลงทุน ส่วนแผนสำรับ เลือกผสมสัดส่วนสินทรัพย์การลงทุนเองไม่ได้ ต้องเลือกตามนโยบายการลงทุนของแต่ละแผน หก ความเหมาะกับบุคคล แผนสินทรัพย์เหมาะกับสมาชิกที่มีความเข้าใจการลงทุน และมีเวลาติดตามสถานการณ์ลงทุนอยู่เสมอ ที่สำคัญเหมาะกับสมาชิกที่ต้องการผสมสัดส่วนสินทรัพย์ลงทุนด้วยตนเอง โดยกำหนดสัดส่วนของแผนสินทรัพย์ได้มากกว่าหนึ่งแผน รวมแล้วให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนแผนสำรับเหมาะกับสมาชิกที่ไม่มีเวลาในการปรับสัดส่วนการลงทุน ต้องการกระจายความเสี่ยงไปในหลายสินทรัพย์ เพื่อลดความเสี่ยงจากการลงทุน โดยคาดหวังผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว ปัจจุบันกบข.ได้มีการเพิ่มแผนการลงทุนใหม่ๆให้กับสมาชิก เพื่อเพิ่มทางเลือกและตอบสนองความต้องการของสมาชิก ที่ประสงค์จะลงทุนตามความต้องการของตนเอง ซึ่งนอกจากจะสามารถเลือกแผนลงทุนเป็นรายแผนได้แล้ว สมาชิกยังสามารถเลือกผสมสินทรัพย์ลงทุนได้เองตามสัดส่วนที่พอใจ โดยพิจารณาจากผลตอบแทนและความเสี่ยงที่เหมาะสม สำหรับสมาชิกที่ไม่เคยเลือกแผนการลงทุน และไม่รู้จะเริ่มต้นเลือกแผนการลงทุนอย่างไรดี หรือสมาชิกที่เคยเลือกแผนการลงทุนอยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าแผนที่ตนเองเลือกเหมาะสมหรือไม่ กบข.ขอแนะนำให้ทำแบบประเมินความเสี่ยงในแอปกบข.เข้าไปที่เมนูประเมินความเสี่ยงตนเอง หรือสามารถศึกษารายละเอียดของแผนการลงทุนทุกแผนเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กบข. ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพื่อให้รู้ว่าตนเองสามารถรับความเสี่ยงได้ระดับใด โดยในแบบประเมินความเสี่ยงจะมีแผนการลงทุนที่เหมาะกับแต่ละระดับความเสี่ยงแนะนำให้ เพื่อให้สมาชิกได้ใช้เป็นแนวทางเบื้องต้นในการพิจารณาก่อนตัดสินใจเลือกแผน หรือใช้เพื่อตรวจสอบว่าแผนที่สมาชิกเลือกอยู่ในปัจจุบันมีความเสี่ยงสูงกว่าหรือต่ำกว่าระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้หรือไม่ เพราะการลงทุนที่ดีอาจไม่จำเป็นต้องเลือกแผนการลงทุนที่มีโอกาสให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด เพราะนั่นย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูง แต่การเลือกแผนการลงทุนที่ดี คือการเลือกแผนการลงทุนที่เหมาะกับตนเอง เลือกและสามารถอยู่กับแผนนั้นได้ในระยะยาว โดยไม่ต้องกังวลกับความผันผวนมากเกินไป หรือหากต้องการคำแนะนำเรื่องการเลือกแผนการลงทุน ก็สามารถใช้บริการกับกบข.ได้ฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงเข้าแอปกบข.เลือกเมนู นัดหมายปรึกษา แล้วกดเลือกหัวข้อที่ต้องการรับคำปรึกษา เจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับสมาชิกตามเวลาที่นัดหมาย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ